แผนที่ความคิดนะคะ โจทย์เป็นสไลด์สุดท้ายลูกแผนที่ความคิดนั้นเป็นการถ่ายทอดความคิดหรือข้อมูลต่างๆในภาพรวม เพื่อแสดงความเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ระหว่างความคิดหลักนะคะก็คือหัวข้อใหญ่ความคิดหลัก ความคิดรองก็ รองลงมาอีกนะคะและความคิดย่อยที่สัมพันธ์กันไม่ว่านักเรียนจะเรียนวิชาใดนะคะ คุณครูแต่ละวิชาก็จะให้นักเรียนทำแผนที่ความคิดหรือแผนผังความคิดจากหัวข้อใหญ่เป็นหัวข้อรอง ในชั่วโมงที่สามเรียนวิชาประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ คุณครูพจนีให้ทำหัวข้อ เรื่องอะไรคะคุณครูเห็นบนกระดานมีอยู่ พระราชกรณียกิจของรัชกาลต่างๆนักเรียนก็ทำกันได้นะคะ จากแผนที่ความคิดนั่นเองนะคะ มีความคิด หลักความคิดรองแล้วก็ความคิดย่อยที่สัมพันธ์กันนำเสนอเป็นข้อความเป็นสัญลักษณ์หรือภาพโดยใช้สีและเส้น ถ้าคนที่ทำเป็นนักเรียนจะแยกสัญลักษณ์ให้เห็นชัดเจนหัวข้อใหญ่ ส่วนใหญ่เราจะไว้ตรงกลางใช่ไหมคะหัวข้อใหญ่ตรงกลางนะคะแล้วก็ความคิดรองก็ ลองมาก็ อีกลักษณะหนึ่งนะคะสัญลักษณ์หนึ่ง แล้วก็ความคิดย่อยก็ย่อยไปอีกทำอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ จะเห็นได้ชัดแล้วก็ดูได้ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะให้นักเรียนทำ แผนผังความคิดหรือแผนที่ความคิดนะคะมีหัวข้อมาให้นะคะ ให้นักเรียนใช้หน้ากระดาษนะคะถ้ามี พื้นที่เหลือไม่มากหนูก็ขึ้นหน้าใหม่ได้นะคะ รู้สึกว่าเวลาอากาศเย็นๆเป็นไงลูก มือไม้มันเย็นใช่ไหมคะ จะเขียนจะจับอะไรก็ เป็นไงไม่คล่องมือ หรืออากาศชวนให้เรา อยากหลับ อยากนอน ง่วงนอนใช่ไหมลูก ค่ะต่อไปเป็นแผนที่ความคิดนะคะ อ่านนักเรียนดูนะคะ ในเรื่องของงานช่าง หนูใช้ สมุดแนวนอนก็ได้ถ้าพื้นที่เหลือน้อยก็ขึ้นหน้าใหม่นะคะ งานช่างนะคะ คือ หัวข้อหลักนะคะความคิดหลักงานช่าง ความคิดรองนะคะเช่นช่างอะไรบ้างคะเรียน ช่างประปาช่างปูนช่างสี ช่างโลหะช่างไม้ช่างไฟฟ้านะคะเป็น ความคิดรองความคิดย่อยนะคะลูกความคิดย่อย ช่างประปาย่อยออกมาเป็นติดตั้งและซ่อมก๊อกน้ำท่อน้ำติดตั้งและซ่อมเครื่องสุขภัณฑ์ นะคะถ้าคุณครูให้ย่อยอีกนักเรียนก็ย่อยได้ไหมคะเครื่องสุขภัณฑ์คืออะไรบ้าง อะไรบ้างคะ ช่างประปาที่เขาติดตั้งมีอะไรบ้างสุขภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำมีอะไรบ้างลูก อ่างล้างมือ โถส้วมใช่ลูกได้ ก๊อกก๊อกน้ำตามจุดต่างๆนะคะ อ่ามาดูช่างปูนบ้าง ช่างปูนนะคะความคิดรองย่อยเป็นฉาบปูนที่ผนังอาคาร นะคะหรือเทปูนทำพื้นบ้าน นักเรียนย่อยได้ไหมคะพื้นบ้าน ส่วนไหนบ้างของตัวบ้านนักเรียนก็ไปย่อยได้อีกนะคะ ช่างสี ก็มีทาสีบ้านทาสีเครื่องเรือนท่านครูให้แยกย่อยไปอีกทาสีเครื่องเรือนเช่นอะไรคะเครื่องเรือน อะไรบ้างคะนักเรียน หืม คิดไม่ออกเลยหรือไม่ยอมคิด อ่าเดี๋ยวให้คิดเลยวันนี้ นะคะถ้าไม่ตอบให้ทำเป็นการบ้านให้นักเรียนไปย่อยอีกนะคะ ช่างโลหะ ช่างโลหะก็ประกอบชิ้นส่วนของตู้อลูมิเนียม ทำรั้วบ้าน ช่างไม้ แกะสลักไม้ประกอบโต๊ะเก้าอี้ตู้เตียง ช่างไฟฟ้าทำอะไรคะช่างไฟฟ้า เดินสายไฟ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เปลี่ยนหลอดไฟ อ่ะวันนี้ให้ทำให้จดตัวอย่างไปก่อนนะคะ นักเรียนต้องทำสัญลักษณ์ของ ความคิดหลัก แบบหนึ่งนะคะความคิดรองแบบหนึ่งแล้วก็ความคิดย่อยอีกแบบหนึ่ง ให้เห็นชัดเจน ส่วนมากจะนิยมใช้ลูกศรชี้เพราะอะไรคะ เพราะอะไรลูก จำง่ายนะคะ เข้าใจได้ง่าย สัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็น งานประดิษฐ์นะคะนักเรียนได้ประดิษฐ์ชิ้นงาน ช่างมีแค่นี้หรือเปล่าคะนักเรียน ช่างมีมากกว่านี้ไหมคะ มากกว่านี้เช่นช่างอะไร
ดับเพลิง
คะ
ช่างดับเพลิง
ดับเพลิงเขาเรียกช่างเหรอลูกพนักงานแล้วค่ะพนักงานดับเพลิงอ่ะช่างกล้อง เอายกตัวอย่างใกล้ตัวพี่ช่างกล้องใช่ไหมคะ อ่ะลองแยกย่อยช่างกล้องช่างกล้องทำอะไรอ่ะใครบอกช่างกล้อง ถ่ายภาพและอะไรอีกลูก หืม ตัดตัดวิดีโอ อ๋ออัดวิดีโอหัวตัดวิดีโอ อ่าช่างภาพมีถ่ายภาพตัดต่อวิดีโอและอะไรอีกคะ ถ่ายภาพด้วยแสงธนาทิพย์ชอบใช่ไหมลูก ไม่ชอบ ช่างอะไรอีกนอกจากช่างกล้อง ช่างยนต์ ช่างเชื่อม ช่างตัดผมอ่าได้ คะ อะไรนะคะประพล ช่างเขาเถอะเหรอคะ อืม คุณครูจะให้แตกย่อยอีกถ้าประพลตอบว่าช่างเขาเถอะ อ๋อช่างตัดกระจก ที่เรียนทางสายอาชีพลูกมีช่างอะไรบ้าง ช่างยนต์ช่างกล ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างเชื่อม ช่างประปามีแล้วอะค่ะช่างประปามีแล้ว อ่ะเสร็จหรือยังคะ
ยัง
ค่ะนักเรียนคะต่อไปเป็นสิ่งต้องเตรียมสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ ขออนุญาตแก้ไขนะคะ ค่ะวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะเรื่องสร้างสรรค์งานประดิษฐ์นะคะ ให้นักเรียนประดิษฐ์บัตรอวยพรนะคะฝากคุณครูที่อยู่ปลายทางช่วยเขียนบนกระดานด้วยนะคะ ประดิษฐ์บัตรอวยพรให้นักเรียนเตรียมอะไรบ้างนักเรียนเตรียมกระดาษแข็งนะคะกระดาษสีหรือกระดาษใยสับปะรด วัสดุตกแต่ง กาวกรรไกรให้ทำคนละสองชิ้นงาน นะคะ ทำบัตรอวยพรส่งครูสองแผ่น ให้นักเรียนเตรียมกระดาษแข็งกระดาษสีหรือกระดาษใยสับปะรด หรือกระดาษสาแล้วก็ได้นะคะ วัสดุตกแต่ง กาวกรรไกรนะคะนักเรียนต้องใช้ วัสดุอุปกรณ์ในการตัดเดี๋ยวแล้วนะคะ ทักษะในการตัดต้องใช้แน่นอนนะคะ หรือบางคนบอกว่าจะทั้งตัดทั้งเจาะด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะคะกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดในการ เจาะนะคะนี่คือเครื่องมือที่ใช้ในการตัดนะคะกรรไกรที่นักเรียนใช้นะคะนักเรียนก็มีหลายแบบถ้าจะทำบัตรอวยพรนักเรียนจะใช้กรรไกรแบบธรรมดาหรือกรรไกรซิกแซกนะคะตัดแล้ว กระดาษที่ตัดออกมาจะสวยงามนะคะเป็นกรรไกรแบบมีฟันซิกแซกเห็นไหมลูกเขาเรียกกรรไกรซิกแซกนะคะหรือถ้าจะใช้คัตเตอร์เป็นของมีคมต้องระมัดระวังในการใช้ด้วยนะคะกับการใช้คัตเตอร์มีคัตเตอร์คุณครูไม่อยากให้นำมานะคะ ให้นักเรียนเตรียมพวกกรรไกรดีกว่านะคะแต่ว่านี่จะให้นักเรียนดูการใช้อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดนะคะมีกรรไกรหรือมีใช้มีดแต่มีดแบบนี้ก็ห้ามนำมาด้วยนะคะอันตรายนะคะนักเรียนนะคะอุปกรณ์ในการเจาะอาจจะเป็นเหล็กแหลมที่ใช้เจาะนี่ก็คืออันตรายเหมือนกันแต่ให้เรียนดูแค่ตัวอย่างนะคะเดี๋ยวนี้นะคะ คุณครูไม่อนุญาตให้เด็กๆพกพาของที่เหมือนกับเป็นอาวุธมาโรงเรียนนะคะเพราะอันตรายถ้าหนูเล่นกันแบบผิดๆนะคะ หรือใช้ อันนี้เขาเรียกว่าที่เจาะ ตาไก่ซึ่งเด็กๆไม่คุ้นเคยนะคะที่ใช้กับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะไม่ใช่ครีมลูกที่เจาะตาไก่นะคะส่วนอย่างนี้เรียกว่าที่เจาะกระดาษนะคะค่ะก็ให้นักเรียนได้รู้จักสิ่งของเครื่องใช้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ